สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด็ดนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับหน่วยบนนะครับผมหน่วยบนสูตรที่สองนะครับเราใช้สิบครั้งที่หนึ่งบวกห้าคงที่นะครับสิบครั้งที่หนึ่งบวกห้าคงที่นะครับสถิติตั้งต้นสิบหกกรกฎาคมหกสามนะครับสิบครั้งที่หนึ่งนะครับ คือเลขสิบครั้งที่หนึ่งของสิบหกกรกฎาคมนะครับผมก็บวกห้าคงที่นะครับบวกห้าคงที่นะ มาเริ่มกันเลยนะครับหนึ่งบวกห้าเป็นหกนะครับได้หกเป็นเลขดับนะครับสามเก้าหนึ่งหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มานะครับหนึ่งสิงหานะครับ สิบหกสิงหานะครับผมสามห้าเป็นแปดนะครับใช้หลักสิบนะครับสามห้าเป็นแปดนะได้แปดเป็นเลขดับออกแปดหนึ่งหนึ่งนะครับหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มานะครับ ตามต่อหนึ่งกันยาครับผมหนึ่งห้าเป็นหกนะครับผมหนึ่งบวกห้าเป็นหกนะครับบวกห้าคงที่นะ ก็ได้เลขดับคือหกนะครับออกเก้าเก้าเจ็ดนะครับผม เก้าเก้าเจ็ดนะครับก็หลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มานะครับสิบหกกันยานะครับสองห้าเป็นเจ็ดนะสองห้าคงที่นะบวกก็ได้เจ็ดนะครับเลขดับนะครับศูนย์แปดสามหลักหน่วยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขเจ็ดนะครับเจ็ดดับเจ็ดไม่มานะครับผม หนึ่งตุลาครับผมสองห้าเป็นเจ็ดอีกแล้วนะครับสองห้านะครับเป็นเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับออกแปดเก้าสามนะครับหลักหน่วยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มาเหมือนเดิมนะครับผม มาตามต่อครับสิบหกธันวานะครับผมห้าห้าเป็นสิบนะครับก็ได้ศูนย์นะห้าห้าเป็นสิบได้ศูนย์นะครับออกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มานะครับผม ศูนย์ดับศูนย์ไม่มาแล้วก็หนึ่งพฤศจิกนะครับผมแปดห้าสิบสามนะครับผมแปดห้าสิบสามได้สามเป็นเลขดับก็ออกสี่ศูนย์สี่หลักหน่วยเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มานะครับผม สิบหกพฤศจิห้าห้าเป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับนะครับผมก็ออกหกหกหนึ่งนะครับหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มานะครับหนึ่งธันวานะครับผมหกห้าสิบเอ็ดนะ หกห้าสิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับนะครับก็ออกเก้าเก้าสี่หลักหน่วยเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับหนึ่งไม่มาครับผม สิบหกธันวานะครับผมเก้าห้าสิบสี่นะครับเก้าห้าสิบสี่ได้สี่เป็นเลขดับนะครับสามศูนย์สามนะครับผมออกหลักหน่วยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มานะครับผม มาดูต่อสามสิบธันวานะครับเจ็ดห้าสิบสองนะครับเจ็ดบวกห้าคงที่ได้สิบสองได้สองเป็นเลขดับนะครับผมในสองเป็นเลขดับสามสิบธันวาหกสามนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับก็ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นแค่สถิติทางคณิตศาสตร์นะครับแล้วก็มีหลุดมีเข้านะครับแต่ผมจะจะพยายามคัดนะครับให้ หลุดน้อยที่สุดนะครับยังไงก็คือหลุดอยู่แล้วนะครับจะให้หลุดน้อยที่สุดหนึ่งงวดสองงวดสามงวดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม